สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ กันอีกแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการหากล่องสมบัติชิ้นที่สามนะครับกล่องที่สามของเรานะครับ part ที่แล้วเราทำไปแล้วเนาะนะครับ part นี้เราก็จะมาในกล่องที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำมันนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับให้เรามาดูที่นี่ก่อนนะครับนี่นะผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าตอนนี้ quest เรายังไม่ปลดล็อกเลยนะครับเพราะว่ายอดผู้ติดตามของบนเกาะนี้มันยังไม่ถึงยอดนะครับ เขาต้องการ สองหมื่นเก้าพัน นะครับวิธีการปลดล็อกการ์ดใบที่สามนะครับก็คือให้เรานะครับ อ่ะมาดูที่ map ก่อน นี่ครับมันจะมีคำว่า earn นะครับ earn แล้วก็ยอดผู้ติดตามที่เหลือนะครับสีเหลืองนี้นะที่เหลือนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะของผมเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ โอเคเราก็ต้องมาเล่นด่านหนึ่งนะครับสักด่านเลยด่านไหนด่านหนึ่งบนเกาะก็ได้นะครับ อ่ะต้องไปเลือกเล่นบนด่านนะครับ เล่นจนมันครบยอดผู้ติดตามนะครับผมขอเลือกมาเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับด่านหนึ่งเนาะ ในบนเกาะนี้นะครับเล่นได้ทุกด่านเลยนะครับ นี่ด่านแรกของผมนะครับ ก็จะได้ยอดผู้ติดตามขึ้นมานะครับอีก ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ อีก ห้าพันเจ็ดร้อย นะเพราะว่าเมื่อกี้เขา ต้องการใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะเราได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เราก็จะเหลือประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ อ่ะยอดรวมทั้งหมดต้องได้ สองหมื่นเก้าพัน นะครับตอนนี้เราได้ สองหมื่นสองพัน นะครับยอดรวมทั้งหมดต้องได้ สองหมื่นเก้าพัน นะ นะครับนี่ก็เลือกด่านถัดไปเลยนะครับนี่นี่เนี่ยให้ได้ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ หกพันเจ็ดร้อย เนาะ เหลือ หกพันเจ็ดร้อย นะครับที่ต้องการนะครับก็ไปเลือกด่านมาเลยนะครับด่านไหนก็ได้บนเกาะนะครับอ่ะ เลือกขึ้นมาด่านหนึ่งเนาะแล้วก็ขับไปเล่นเลยนะครับ ปึ๊บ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 ไปเล่นเลยนะครับจนกว่ามันจะได้เลเวลของเกาะนะครับขึ้นมานะครับ โอเคได้มาอีก สี่พัน นะครับ อ่ะไปดูซิ นะครับเนี่ยขาดอีก สองพัน นะครับ ขาดอีก สองพัน เนาะ ก็มาเลือกเล่นอีกด่านหนึ่งนะครับด่านสุดท้ายเล่นประมาณสามด่านจะได้นะครับโดยประมาณนะถ้ายังไม่ถึงก็ให้เล่นด่านอื่นไปด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะได้ผู้ติดตามครบแล้วนะครับนี่ สองหมื่นหกพัน นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าพัน แรงที่สามก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ ก็การ์ดใบที่สามจะปลดล็อกขึ้นมานะครับเขาต้องการให้เรานะครับเอารถ Ford Mustang จี ที นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าใช้คันไหนนะครับแล้วก็ให้เรานะครับขับกระโดดข้ามน้ำไปเลยนะครับขึ้นไปบนเกาะเกาะหนึ่งนะครับ อ่ะเกาะจะอยู่ตรงนี้นะครับเกาะ นี่นะครับ นี่นี่ นี่เป็นแมปใหม่ปลดล็อกเนาะนะครับเกาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ Viking Bay นะครับอ่าเป็นเอา Viking Bay ก็คือขับจากฝั่งหนึ่งมาหาเกาะด้านล่างนะครับใช้รถ Mustang คันนี้นะครับ จี ที Coupe ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับหาได้ในร้านค้าธรรมดาเลยไม่ต้องเข้าประมูลนะครับในร้านขายรถธรรมดาเลยแล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ อยู่บนขวานะครับ แล้วก็นี่ครับให้เรามาที่เลย Viking Bay นะครับ ขับรถมาเลยนะครับ มาแล้วขับมาเลย มันก็จะมีนี่ครับนี่มีช่องสีฟ้าๆเนี่ยครับเป็นธงสีฟ้าเนี่ยให้เราขับเข้าไปตรงกลางเนาะแต่ก่อนอื่นให้เราไปตั้งลำก่อนดีกว่านะครับไปตั้งไกลๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้แรงรถเยอะๆนะครับไปตั้งไกลๆมาเลยนะครับ อ่ะพอได้ที่แล้วก็กลับหลังนะครับแล้วก็ขับเข้าไปในท่อนั้นนะครับขับเข้าไปในธงนั่นแหละครับ ขับเข้าไปเลย ขับตรงอย่างเดียวนะครับขับตามผมก็ได้นะครับขับตรงมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นซ้ายมาหน่อยนึงนะครับนี่ก็เล็งเล็งธงนะครับตรงปลายนู่นนะครับ นู่นมันจะมีบอกนะครับตรงสัญลักษณ์ตรงข้างหน้าเนี่ย ก็ขับตรงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วมันจะมีพอเราลงน้ำใช่ไหมครับมันก็จะมีเนินดินซ้ายมือทางซ้ายนี้นะครับเป็นเนินดินนะไม่ใช่ขึ้นหินนะครับให้ขึ้นดินตรงนี้ นะครับแล้วก็ขับเข้าไปที่ ควันสีฟ้านี้นะครับควันสีฟ้าขับเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ มันก็จะปลดล็อกนะครับการ์ดใบที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี่นี่นี่นะครับการ์ดใบที่สามก็จะบอกว่าการ์ดมันอยู่ตรงไหนของ map นะครับมันจะอยู่บนยอดเขาดิฟนะครับบนยอดเขาดิฟเนาะ นะครับอ่ะผมกดโชว์บน map ให้ดูนะครับนี่นะครับจะอยู่บนนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับขับขึ้นมานะครับอ่ะมาแล้วขับขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับให้เราสังเกตนี้นะครับนี่ตรงรูปโล่นะครับจะมีเส้นทางนะครับที่เป็นดินนะครับเป็นเหมือนถนนนี่แหละเล็กๆนะครับ เหมือนทางเดินขับขึ้นมานะครับขับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายเราจะอยู่ขวามือนะครับ ขับขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะอยู่ประมาณหินนะครับหิน ข้างล่างเมื่อกี้นะครับอ่ะ ย้อนกลับไปหน่อยนึงนะครับย้อนกลับไปหน่อยนึงเนาะ ครับ นั่นนะครับนี่นี่นี่เกาะตรงนี้นะครับตรงหินเล็กๆนี้นะครับ อ่ะจะเห็นว่ามีกล่องสมบัตินะครับสามารถขับชนได้เลยนะครับขับชนปุ๊บจะรับหนึ่งล้านเลยนะครับ ก็กล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อยู่บนเขานะครับขับขึ้นมาเลยตามทางเดินนะครับ โอเคแล้วก็ชนไปเลยนะครับ ปึ๊บ จะได้มาแล้วหนึ่งล้านนะครับได้เป็นสามล้านแล้วนะครับตอนนี้เรามีสามกล่องแล้วก็ได้สามล้านแล้วนะครับ โอเคเนาะสำหรับกล่องที่สามมีเพียงเท่านี้นะครับกล่องที่สี่จะอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ